สวัสดีนะครับวันนี้กับช่องโชคดีมีช่าง Channel นะครับกับเพจโชคดีมีช่างนะครับวันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของปัญหาตัวนี้เป็นเลื่อย สามพันแปดร้อย นะครับลูกค้าลูกค้า เขาส่งมาซ่อมนะครับก็ตัวนี้เราก็จะเอาอะไหล่มาขายตามอาการของเครื่องที่ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตัวนี้คือน้ำมันรั่วนะครับนะครับรั่วตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันใกล้ๆนะครับในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำอะไรแล้วก็วิธีขั้นตอนการเปลี่ยนคือถ้าลูกค้าประสบปัญหาตรงนี้ก็สามารถเอาเอาไปทำหรือว่าเปลี่ยนเองได้นะครับส่วนของปัญหานะครับมันอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหม ตรงนี้มันจะมีไอ้ตัว เขาเรียกอะไรอะครับจุก ยางน้ำมันหล่อโซ่ครับตัวนี้จะเป็น ยางอยู่บริเวณนี้แหละครับ ก็สิ่งที่เราจะทำก็คือตอนนี้มันยังอาจจะมองไม่เห็นนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวจะยกออกมาแล้วก็เพื่อที่จะเปลี่ยนเฟืองตัวนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถอดน็อตก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตยึดไอ้กันสะเทือนนะครับจะมียางอยู่นะครับแล้วก็ข้างใต้จะมีน็อตสปริงนะครับเวลามันให้ตัวเวลาเรากดตัดอะไรเงี้ยครับเขาจะโยกได้จะไม่แข็งนะครับจะทำงานนิ่มๆเหมือนโช้คอะครับ ตัวนี้พอเราไขออกมาแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นกันโซ่ตกนะครับที่จริงก็เปลี่ยนด้วยนะครับเพราะตัวนี้ขาดนะครับแต่ลูกค้าตัวนี้ไม่เปลี่ยนครับแล้วเราก็จะสามารถเนี่ยครับเห็นไหมงัดออกมาได้นะครับตัวนี้มันแข็งแล้วก็หลวมจากรูเดิมแล้วนะครับซึ่งปัญหาเครื่องเลื่อยอ่ะ สามพันแปดร้อย จะเจอปัญหานี้บ่อยมากครับพอใช้ไปไม่นานนะครับยางตัวนี้แข็ง พอแข็งแล้วมันก็จะหลุดออกจากรูมานะครับแล้วน้ำมันมันก็น้ำมันเลี้ยงโซ่มันก็จะไหลออกตรงนี้หมดเลยนะครับนองพื้นนะครับ เนี่ยเราก็จะทำการใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับก็คือสำคัญก็คือกรองนะครับถ้าไม่ใส่กรองเข้าไปในนี้นะครับ ตัว พวกน้ำมันที่เขาใช้น้ำมันดำๆกันนะครับคือน้ำมันที่สกปรกหรือว่ามีเศษขี้เลื่อยเข้าไปอ่ะมันจะเข้าไปอุดในตัวปั๊มนะครับทีนี้ปั๊มก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ก็ ปัญหาก็คือน้ำมันหล่อโซ่ก็จะไม่ไหลนะครับ ถ้าปั๊มตันเนี่ยหลังจากที่เราใส่กรองอะไรเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้นะครับเหมือนปกติทั่วไปครับเนี่ยครับค่อยงัดให้มันลงไปในรูครับเนี่ยครับลงเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ต่อสายเข้าไปหลังจากนั้นเราก็ ยึดน็อตสี่ตัวที่เราถอดออกมาครับเราก็ยึดเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปนะครับพอถ้ามันมันยางมันนิ่มมันไม่แข็งอ่ะมันจะใส่ได้ปกติเลยครับเนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมยึดน็อตอะไรเรียบร้อยหมดแล้วปิดฝาน็อตเดี๋ยวมาลองกันครับ ตัวนี้นะครับลองติดเครื่องดูแล้วนะครับนี่ครับผมไม่แนะนำให้เปิดครอบไว้นะครับแต่ตัวนี้ผมอัดแน่นแล้วนะครับผมใช้บล็อกแล้วก็ใส่น้ำยาล็อกเกลียวแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวชามคลัตช์หลุดออกมาเป็นอันตรายกับเราได้นะครับ โอเคนะครับในส่วนของวิดีโอวันนี้นะครับคงต้องลาไปเท่านี้ครับถ้าใครสนใจอะไรตัวไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับที่เดี๋ยวเราผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับข้างบนนี้นะครับ โอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับ